นิดนึงนะคะ ก็ในส่วนของ เส้นประสาทของเรานะคะพอเส้นประสาทเนี่ยเราจะมีเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยนิ้วมันก็จะเป็นแผลได้ง่ายแล้วเชื้อเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าใครมีภูมิต้านทานดีนั้นมันมีใครบ้างที่สงสัยว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรค พอติดแข็งอย่างนี้ค่ะมันก็จะเป็นแผลเท้ามันก็จะเสียไปความพิการ หรือถ้าสมมุติว่า เป็นแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งผู้มาตรวจแล้วพบว่าเป็นโรคเรื้อนนะคะก็จะนะคะเราก็จะให้เป็นค่าตอบแทนอสมที่ทำมาน้อยเนี่ยก็จะกินยาแค่6 เดือนนะคะทำลายเนี่ยแขนที่เราจะแข็งเนี่ยมันก็จะตกลง อวัยวะได้เหมือนปกตินะคะแต่ถ้าเขา
น้อมนำภาพยนตร์ของพระสุเทพ รัตนบุคคลดีเด่น และก็องค์กรข้างในสามารถศึกษาได้รวมทั้ง ได้รวบรวม
ในการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ที่ผมกล่าวเรียนเมื่อกี้นี้ แล้วก็รวม
อาการทางผิวหนังตุ่มนูนแดงขนาดแตกต่างกันกระจายทั่วจากเชื้อโรคเรื้อนทำลายเส้นประสาท ฝ้าเพื่อส่งไปรับการรักษาต่อ
ทำให้เกิดความพิการ เน้นย้ำนะคะโรคผิว
เริ่มเป็นที่โรงพยาบาลหรือสถาน ช่วยค้นหาผู้มีอาการโรค